ฮ่า สวยเสียแล้ว จะมาเมื่อยเอเล่ นี่ สำเร็จเสร็จสิ้นนี่แกงหน่อไม้ครั้งแรกในชีวิตนี่ มาเด้อสาวลำลูกกาปทุมธานี มากินแกงหน่อไม้นำกัน แล้วแล้วนี่สุวัสสิแล้ว พวกน่ะข้าวเบียร์เขาใส่อัน ข้าวญี่ปุ่นเนี่ยในการตำ อ๋อมีเอ้ยสุวัสสิได้กิน เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอ แซ่บด้วยล่ะ ใส่หอดปลาอีเหือ ใส่ปลาหมึก ยั่ว มีนี่น้ำ ผัดผักมื้อคืนเนี่ย อันนี้อาหารมื้อเช้าด้วยนี่ แกงหน่อไม้ที่ไปหาเองนี่นี่หน่อไม้ โอ้คือแซ่บสมอยากแท้ อันนี้เป็นยอดบักพร้าวอ่อน ใส่ผักแบบโพด แล้วก็ มีปลาอีฮือ ปลาอีฮือหรือปลาหมึก เห็ด เห็ดเห็นบ่ ใส่เห็ดพร้อม ผักหวานก็มีเด้ เห็ดเข็มทองก็มี เห็ดเข็มทอง ใส่ผักขานำ มา นี่ล่ะ ผัดอันนี้ก็สิพยายามกินให้มันเหมือนได้ดอกเพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนเอาเข้าตู้เย็น เนาะ ส่วนอันนี้เนี่ย จัด สด สดเต็มที่ เหี้ยแตกเหี้ยแตนโอ้ยสวยสิได้กิน สวยสิได้กิน มา กินแกงเห็ด เอ้ยแกงหน่อไม้ นำกัน แกงหน่อไม้ยั่ว หน่อไม้อยู่โรงเรียน อยากมีข้าวเหนียวเลย ฮะ ใส่ผักอีตูใส่ผักขา ใส่ปลาหมึกน้ำ แซ่บครับ นี่เห็ดเข็มทอง ใส่เข้าไปอีก สวัสดีท่านผู้ชม7คน8คน หางบ่หัวเป็นไผแน่ ผัดผักเมื่อคืนเนี่ย นี่แหละน้องใหม่ที่ไปหาดูความยากลำบาก สำเร็จแล้ว หวานตัวละ แกงหน่อไม้สดๆมันหวาน ว่ากับข้าวอ้วนกับหวาน ใส่ปลาแดก ใส่ปลาร้า เห็ดหูหนูกับมี่ ใส่เห็ดหูหนู ใส่ผักหวานใส่ผักขาใส่ผักอีตัว สารพัด แต่ว่างานนี้เห็ดเข็มทองสิหลาย บ่นะ เห็ดเข็มทองจะเยอะ หลายก็น้องใหม่ น้องใหม่มันอ้อยเจาะอยู่ เดี๋ยวน้อยเดียวเนาะไปหาหมู่บ้านเนี่ย อาหารเช้าเนี่ย เพิ่งได้กิน สรุปแล้ว มื้อนึงสิได้กินข้าวอยู่สองเทื่อ สิได้กินข้าวยามนี่อะเทื่อนึง กับยามแลงเทื่อนึง มื้อนี้ยามแลงก็ อาจจะบ่เน้นหนักเนาะ เนี่ย สิเน้นหนักมื้อนี้ล่ะ พู้นน่ะ ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ แบบ แซ่บผักหวาน ใส่ปลาหมึกนำ ใส่ปลาอีฮือ ภาษาลาวบ้านเฮา ปลาหมึกเอิ้นปลาอีฮือเนาะ แม่นบ่ เติมข้าวก่อน เพราะว่าแซ่บ เป็นเมนูถืกใจ แกงหน่อไม้ เติม นี่ สองจานนี่เด้อ มีข้าวเหนียวจริงๆ ครับ ต้มหน่อไม้ว่าหั่น ต้มให้มันจืดเนาะ เกือบแม่นไหม้เด้ ต้มหน่อไม้ ห้องต้มมันจืดก่อน ก็เอาไปแกง ใส่ปลาอีฮือลงไปบักหลาย ใส่ปลาหมึกไปลงไปบักหลายเติบ ลูกโดดลูกโดด เพราะว่าทั้งหลายแซ่บ เป็นการแกงหน่อไม้ครั้งแรกในชีวิตเด่น บ่เคยแกง อยากแห้ง เคยกินเอง เฮ็ดเป็นแล้วบัดนี้ แกงหน่อไม้ สิไปหาอีกอยู่หน่อไม้ มัก โอเค แกงหน่อไม้ใส่ผักหวาน ตอนหน่อไม้ของเรา ความเข้มข้น มีตื่นวังเที่ยง ตื่นนอน คนสวย ตาแซ่บแซ่บพี่ตัว เป้มา น้องปูเป้ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกได้เป้นี่นะ ครั้งแรกเลย แกงหน่อไม้ครั้งแรกในชีวิต ครอบอยากกินหลายโควิดโควิดบ่จักหม่องสิซื้อกิน เลยต้องไปหาเอง หาเองทำเอง กินเอง นักเลงพอ หาแล้วไม่ได้หน่อยไหมเป้ แซ่บจ้าน้องเป้ว่ามาแซ่บเหมือนกัน มันได้น้อยเดียว ก็เลยเอาผักลงไป เอายอดดอกผ่าลงไปน้ำ เดี๋ยวเห็ดเนาะ นั่นนะกินอิ่มมาเด้ แต่ก็ยังอยากปากยังอยากอยู่ท้องอิ่มแล้ว ใส่เห็ดแบบโพดโพ ว่าแต่มันสิได้ถ้วยหน่อยเอาจอบกด อยากให้ฝนลงอีกนะ หมอลำ พัชดาพรป่าปทุมแสบๆจ้าคู่จ้า นิกรน้อยซอยลุงแก๊สสวัสดีครับ มาเด้อมากินน้ำกัน แกงหน่อไม้ใส่ผักหวานน้ำ ใส่ผักอีตูใส่ผักขา สลัดผัด ใส่หอยปลาอีฮื้อ ใส่หอยปลาหมึก แต่ว่าเห็ดเข็มทองสิหลาย สิหลายก็มัว ถือกน้ำเห็ดเข็มทอง ซื้อมาจากแคทแมว แคทวัน แคทวันนี่มีแต่เงานั่นเด้ ไม่ได้เอากินถึกๆ แล้วก็หลากหลาย เมื่อวานก็ได้ สตอ ได้สตอมา4ถุง ถุงละ49 บาท เฮ็ดกุ้งผัดสตอ มากินน้ำกันเด้อครับ แซ่บๆ หน่อไม้ พ่อของแม็กเองครับ คือแซ่บแท้เนาะ จำได้อยู่คุณพ่อได้อั่น คุณพ่อได้แม็ก มาได้ครับเนี่ย ครับ คุณพ่อได้เลี้ยวัดด้วยเนาะ ป้ากินข้าวเบิดสองจาน กินหลายครับ นี่ก็ไปถ้าอุ่นกินอีกได้อะ แกงอะไร กินน้ำใหม่เกือบหมดแล้วเหลือแต่ยอดมะพร้าวอ่อน น้ำใหม่อ่อนอ่อน เนี่ย กับผักหวาน คุณธิดามาเด้อกิน แกง เนี่ยก่อน แกงหน่อไม้ ครับ ไปหามาได้หนอเดียว สาไปหามา ข้าวกินจะ ตอนเอาใหม่ก่อน ความผักกุ้มใจ หามาได้ตั้งหนึ่งหน่อ มีปลาอีฮือด้วย ปลาอีฮือหรือปลาหมึก สดกินเล่น หาตัวน้ำใหม่ก่อน อร่อย ปามี่มาเร็ว แต่จะแนวกินมาครับ แมนคุณพรก่อน แต่แนวกินกับสิซ้ำๆวนๆกันดอกเพราะว่า มักกินแบบ แนวเดิมๆเนาะ แต่หน่อไม้นี่ไม่ได้กินโดนแล้ว ผมไปหามา โอ้ยอิ่ม อิ่มหยุดไม่ได้ป่ะเนี่ย เที่ยวนี้ก็หากินบ่ค่อยหยังครับ มหาชัยนะ ถ้าแซ่บแท้ค่ะเห็นแล้วก็คิดฮอดบ้าน เอาคุณธิดาไม่ได้อยู่บ้านแต่ ไปหาอยู่ น้ำกอไผ่ในโรงเรียนนี่อ่ะ เนี่ย ว่ายางไปทางสวนป่า ทางหนังโรงเรียน มีกอหนึ่งอยู่แปะฐานพระไหม อยู่ในไร่ ว่านกับไร่สวนหาหน่อไม้ แซ่บ กินเล่นแล้วได้ป่ะเนี่ย โอเคเนาะ เดี๋ยวไปกินน้ำแล้วไปล้างถ้วยไปล้างอุปกรณ์ในการทำก่อน อันนี้ก็จะเก็บไว้กิน เข้าตู้เย็น ไว้เถอะ อุ่นกินเนาะ แกงหน่อไม้ <laughs> โอเค ไปแล้ว